สวัสดีค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการรีวิวชุดแต่งภายในของเจ้าวีโต้คันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยจะมีอะไรแบบอัปเดตใหม่แบบน่าใช้งานกันบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นการหุ้มใหม่ค่ะ ให้เหลือสองที่นั่ง อืม มาพร้อมกับเจ้าคอนโซลตรงกลางนะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถแบบว่าเปิดใช้งานแบบว่าเก็บของได้อเนกประสงค์มากเลยค่ะทุกคน นี่ แล้วตัวคอนโซลนะคะก็คือมีสวิตช์เปิดปิดสำหรับกระจกฉากกั้นค่ะ แบบนี้ นี่อ่าสามารถแบบควบคุมได้จากฝั่งคนขับเหมือนกันค่ะ ส่วนตัวเท้าแขนเนี่ยก็คือมีไว้เพื่อความแบบว่าสะดวกสบายของแบบคนขับแล้วก็คนนั่งด้านข้างนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเป็นระบบแมนนวลทั้งหมดค่ะ อืม อ่าสำหรับตัวคนฝั่งคนขับก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งห้องโดยสารกันบ้างค่ะ นี่นะคะสำหรับห้องโดยสารนะคะคันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเบาะกัปตันซีทสองที่นั่งแบบนี้นะคะ ทรงสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นแบบของนำเข้านะคะ คุณภาพแบบเกรดแบบพรีเมียมมากค่ะทุกคน ด้านหน้ามีสองที่นั่งนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีสามที่นั่งค่ะ สำหรับตัวคู่หน้านะคะ บอกเลยค่ะว่าต้องแย่งกันนั่งมากๆ เพราะว่าออปชันเนี่ยคือแบบเยอะที่สุดแล้วก็แบบทรงแบบสวยงามอ่ะ อืม เราจะมาเริ่มกันจากตัวออปชันนี้นะคะ ก็คือโต๊ะทำงาน อืมสำหรับผู้บริหารท่านไหนนะคะ ที่รักในงานมากนะคะ นั่งรถไปก็คือแบบจะต้องแบบประชุมต้องแบบทำงานตลอดก็คือแบบมีโต๊ะนี้ไว้สามารถแบบอำนวยความสะดวกทำงานได้ตลอดเวลาเลยค่ะ อ่าเวลาเราไม่ใช้งานก็คือเก็บพับเก็บแบบนี้นะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ อืม อ่ะก็จะเป็นแบบ เท้าแขนแบบนี้ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ สามารถปรับได้ทั้งหมดแบบ เยอะมากค่ะ มีทั้งเดินหน้าถอยหลังเอนนอนรองน่องเอยอะไรเอยแบบเยอะนะคะ เดี๋ยวจะปรับให้ดูค่ะ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเดินหน้านะคะ อ่ะ เราจะลองปรับแบบ เดินหน้าที่สุดเยอะที่สุดให้ดู อืม นี่ก็คือปรับเดินหน้าสุดแล้วนะคะ จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยก็จะมีแบบ space แล้วก็ถอยหลังกลับไป ถอยหลังกลับไปนะคะ อี ทุกอย่างเนี่ยก็คือเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่าคือต้องแย่งกันนั่งตรงนี้ อ่า นะคะมาถึงตัวรองน่อง ตัวรองน่องก็จะ ดันขึ้นมาแบบนี้เลยอืม แล้วคือเบาะคือแบบทรงสวยจริงๆอันนี้คือแบบ เพราะว่ามันแบบปังมากอ่ะ นี่ก็คือ สามารถปรับได้แบบว่าคือจริงๆขึ้นได้อีกนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเท้ามันจะติดอะไร เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขามีฉากกั้นด้วยเนาะ อืม อ่าเอนนอนนะคะ ตัวเอนนอนใช่ไหม ก็สามารถเอนแล้วก็แบบนอนได้แบบสบายๆนะคะ ระหว่างการเดินทาง ตรงนี้ก็จะปรับขึ้นมานะคะ อืม ตัวเบาะนะคะก็คือแบบสวยจริงๆสำหรับรุ่นนี้ อืม นอกจากนี้นะคะ ตัวหัวหมอนของเขาเนี่ยสำหรับใครที่แบบเวลานอนแล้วแบบชอบแบบ อย่างนี้นะคะ อันนี้เนี่ยตอบโจทย์มากค่ะ เพราะว่าเขาสามารถล็อกคอได้นะคะทุกคนนี่ นี่ ก็คือหักขึ้นมาแบบนี้นะคะ เขาก็จะล็อกไว้อยู่อย่างนี้นะคะ เวลาเรานอนก็คือแบบ เดี๋ยวเขาพัก เออ ก็คือเวลาเรานอนใช่ปะก็ จะอย่างนี้เลย มันก็จะแบบ มันก็จะแบบล็อกไว้ สำหรับใครที่อาจจะไม่ชอบ แล้วก็เก็บกลับไป เหมือนเดิม นี่ อ่า นอกจากการปรับเอนนอนเดินหน้าลองนั่งถอยหลังเอยอะไรเอยระบบคันนี้เนี่ยบอกว่ามีแบบ ระบบนวด ที่เบาะค่ะทุกคน นอกจากนวดแล้วก็คือมีแบบดันหลังเอยดันแบบว่าคือมีเยอะที่สุด แล้วก็อันนี้นะคะ ตัวระบบนวดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ นี่ ก็จะกดให้ดู นี่พอกดแล้วเนี่ยตัวเบาะเนี่ยเขาก็จะ นี่เห็นไหมว่ามัน จะขึ้นขึ้นลงลงเป็นตามสเต็ป เนี่ยอันนี้ก็จะยุบไปแล้ว ตรงนี้ก็จะพองขึ้นมาแล้ว อืม มันก็จะวนนวดไปเรื่อยๆค่ะ นี่ หรือถ้าใครแบบ ไม่ชอบแบบระบบนวดใช่ปะก็คือสามารถเลือกได้ สามารถเลือกได้ อันนี้ก็คือจะเป็นตัว เนี่ยจะเป็นตัวดันหลัง ก็จะพองขึ้นมา ให้ แบบนี้ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวเบาะเนี่ยก็ที่บอกว่ามีแบบระบบลมร้อนลมเย็นเนาะ ก็จะเป็นสวิตช์ที่อยู่ด้านข้างนี้นะคะ อืม สวิตช์อยู่ตรงนี้ แล้วก็คือถ้าเราแบบยังไม่ได้แบบสตาร์ทรถใช้งานเงี้ยเขาก็จะไม่ให้เรากดแบบเป็นแบบ safety ที่สุดแบบเบาะคือ safety อ่ะ ถ้าเราจะใช้นะคะก็คือกดปุ่มนี้ก่อน แล้วก็ค่อยมากด อ่าทีนี้ก็จะแบบมีลมออกมาแล้วนะคะ นี่ เนี่ยก็จะมีลมออกมา เป็นลมที่แบบเบาๆเย็นๆ แล้วก็จะมีระบบแบบลมร้อนเนาะ แต่ว่าประเทศเราก็อาจจะแบบไม่ได้ใช้นะคะทุกคน แต่มันมีมากับเบาะอะเนาะ เราก็แบบ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวเบาะนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัว ยู เอส บี ค่ะ อยู่นี่ อ่า กดแรงนิดนึง ก็มีแบบธรรมดา แล้วก็ Type C นะคะ นี่ สมัยนี้ก็คือมีทั้งสองแบบ แบบ แบบใดแบบหนึ่งมันไม่ได้แล้วใช่ปะ อ่าสำหรับตัวเบาะด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นเบาะแบบสามที่นั่งค่ะ นี่ค่ะ ตัวเบาะนะคะสามที่นั่งด้านหลัง สี่สิบ หกสิบ เอยอะไรเอยแบบแล้วแต่นั่งได้สามคนนะคะ ตัวนี้เนี่ยไฟฟ้าทั้งหมด ตัวรองน่องมีนะคะ นี่สำหรับตัวนี้ คือแบบหรูมาก อ่า เปิดมานะคะ ตรงกลางมีคอนโซลนะคะ สามารถแบบเก็บของกระจุกกระจิกได้ นอกจากนี้ก็คือยังชาร์จ ยู เอส บี ได้ด้วย แล้วก็มีทั้งสองอันเหมือนเดิม มีทั้ง Type C แล้วก็แบบธรรมดา อืม อืม ตัวจอนะคะ นี่อันนี้จะเป็นแบบจอควบคุม คือแบบไฮโซเวอร์ นี่ อันนี้ก็คือจะเป็นการแบบปรับขึ้นมานะคะ นี่ แล้วก็เอาลงไปก็เป็นแบบนี้ อืม แล้วก็มีเดินหน้า นี่ค่ะ ถอยหลัง เจอแบบนี้ แล้วก็ปรับรองน่องขึ้นมา นี่อันนี้นะคะ เขาก็จะแบบน้องจะสโลว์นิดนึงนะคะ การปรับรองน่อง อืม นี่ก็รองน่องก็สามารถขึ้นมาได้แบบเยอะมากเลย นี่ค่ะ อืม เนี่ย นี่ก็คือแบบ คือแทบจะตรงแล้วนะ อ่ะ ตรงแล้วแหละ เนี่ย คือแบบดีสะดวกสบายสุดๆ ก็คือแบบสามารถแบบ คือนอนได้เลยอ่ะ จริง แล้วก็แบบปรับเอนนอนหน่อยใช่ปะ เนี่ย เอาจริงคือก็สบายไม่แพ้ตัวหน้านะ จริง เนี่ย เดี๋ยวเราปรับกลับขึ้นมาก่อนเนาะ แล้วก็ปรับน้องลงไป แบบนี้ค่ะ อืม คือต้องจัดนะคะ ชุดนี้เนี่ยเบาะคือแบบขายดีมาก แนะนำมากๆเลยค่ะ แล้วก็คือไม่ใช่แค่ปรับไฟฟ้าแค่ตรงนี้นะ คือข้างหลังก็คือสามารถปรับไฟฟ้าได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู อ่า ก็เรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวเบาะหลังสามที่นั่ง สวยงามไฮโซตามเรื่องตามราว อ่ะ แล้วก็อย่าลืมค่ะตัวนี้ นี่เลย นี่ก็จะสไลด์ออกมาแล้วก็เป็นแบบที่วางแก้ว อ่ะ เกือบกินสตาร์บัคไป แล้วก็แบบว่านั่งรถไปเล่นมือถือ นี่ก็สไลด์เก็บแบบนี้เลยค่ะ อืม เก็บแบบนี้ อ่ะ คนเยอะหน่อยก็คือนั่งไม่ต้องใช้งาน นี่เนาะ ประมาณนี้ค่ะ ไป แล้วไปดูด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นฉากกั้นกระจกไฟฟ้ามาพร้อมกับคอนโซลทรงสูงตัวทีนะคะ เพราะว่าจะได้เว้นที่แบบ วางคงวางขาได้เนาะ นี่ตัวเนื่องจากว่าตัวเบาะกัปตันซีนะคะ มันมีโต๊ะไปแล้ว อันนี้ก็จะแบบเป็นที่เก็บของได้ นี่ อ่ะ อันนี้ที่วางแก้วหลุมใส่แบบจิปาถะเอยจุกจิกแบบนมหนมนมเนย แล้วก็ตัวคอนโซลนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจอ Android เก้า นิ้วเนาะ สามารถแบบเล่น แล้วก็คันนี้เป็นแบบสวิตช์แบบว่า touch screen นะคะ อันนี้ก็คือเป็นสวิตช์เปิดปิดตัวจอ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นไฟค่ะ ส่วนทีวีเนี่ยก็คือกดปุ๊บแล้วก็สไลด์ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ตัวนี้นะคะก็จะเป็นทีวี ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ก็คือสามารถแสดงผลจากด้านล่างแล้วก็ขึ้นจอได้เลยค่ะ ทีนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าอาจจะดูอะไรเอ่ย จะดู YouTube หรือว่าแบบอะไรยังไงก็คือดูได้หมดเลยตัวนี้นะคะ แบบอ่ะโฮมก็ได้อะไรก็ได้แบบ Netflix สามารถเล่นได้เหมือนกันนะคะ ก็จะหยุดนี้ นี่ก็สามารถแบบดูได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ตัวนี้มีฉากกั้นใช่ไหมคะ ก็จะกดจากฝั่งคนนั่งเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ก็สามารถกันเสียงระหว่างแบบอยากได้ความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้ ก็กันเสียงได้ ตัวนี้เนี่ยแบบใครไม่ชอบใส่นะคะ สามารถปรับความเข้มความอ่อนของฟิล์มได้นะคะ หรือจะเอาเป็นแบบ Magic Glass แบบมืดทึบแบบแล้วแต่อารมณ์แบบได้หมดเลย คือดีมาก แล้วก็อันนี้นะคะ ตรงกลางเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของให้ด้วยค่ะ นี่ เรียกได้ว่าแบบประโยชน์ใช้งานใช้สอยแบบว่าคุ้มที่สุดนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บอันนี้มาก่อนเหมาะกับคนแบบเราอ่ะ แต่เราไปดูแบบข้างหลังเนาะ ตัวนี้นะคะก็คือติดตั้งระบบประตูท้ายไฟฟ้าด้วยค่ะ เป็นไง นี่แบบสบายแบบเรื่องราวของคนมีเงิน น้องก็จะค่อยๆขึ้นมานะคะ แบบไม่ต้องนี่ แล้วก็คือตัวเบาะนะคะ ที่แพทบอกไว้เมื่อกี้ เราสามารถปรับจากตัวตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ เราสมมติว่าแบบว่าไปช้อปปิ้งมาใช่ป่ะ แล้วก็คือแบบไม่มีที่เก็บของ อ่า เขาก็ต้องเลื่อนให้แบบคุณหญิงคุณนายแบบว่าวางของเพิ่มเติมเนาะ หรือคุณหญิงคุณนายจะเลื่อนเองนี่ก็แล้วแต่เลยค่ะ ก็คือแบบ easy สุดๆ อ่า ตรงนี้ก็จะเห็นว่าแบบมีแบบที่เก็บของได้แบบจุกจิกเนาะ แล้วแต่ใครจะใช้สอยอะไรยังไง อ่ะ มานี้พื้นที่เนี่ยก็จะเหลือแบบกว้างๆเลยนะคะ นี่ แบบ นี่ประมาณนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้ใครที่สนใจแต่งแบบนี้เนี่ยสามารถแอดไลน์แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอด Yoncharoen เหมือนเดิมค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรเนี่ยรอติดตามดูวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ